รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอำไพพรรณ แสนบูรณพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหาดเค็ด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ผลความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่าน เขตหนึ่ง โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษาและความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาเข้ามาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการงานทั้งสี่ฝ่ายอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหาดเค็ด เป็นโรงเรียนพร้อมใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะ เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และความต้องการของชุมชน และสามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือ การวัดผลประเมินผล การจัดกระบวนการเรียนรู้ ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษาเข้ามาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การดำเนินการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานเพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีแผนการดำเนินการนิเทศการศึกษาของโรงเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษา ดำเนินการรวมกลุ่มการพัฒนาทางวิชาชีพครู Professional Learning Community เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการจัดทำคำสั่ง มอบหมายงาน สำหรับการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ การบริหารงานบุคคล งบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน เลือกประธาน และทีมสภานักเรียน มีการประชุมผู้ปกครอง สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือนักเรียน ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้ง ห้า ขั้นตอน ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา นักเรียนได้รับการช่วยเหลือ ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คือ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียน และการส่งต่อ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ โรงเรียนมีแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม การปรับเปลี่ยนนวัตกรรมที่จัดทำขึ้น เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาและการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านหาดเค็ดมีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายศิษย์เก่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหาดเค็ด วัดหาดเค็ดบน และวัดหาดเค็ดล่าง ได้ดำเนินการประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ จากองค์กรภายนอก อาทิเช่น การสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน จากมูลนิธิพระยาภิรมย์ภักดี โครงการเฝ้าระวังการควบคุมโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และโครงการไวใสใส่ใจสุขภาพ การเรียนรู้เพศศึกษา จากกองทุนหลักประกันสุขภาพ ตำบลเมืองจัง เป็นต้น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองทางด้านวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู หรือ พี แอล ซี ให้สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้รับในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ โรงเรียนบ้านหาดเค็ดใช้นวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ Smart Model ผลความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็กบนพื้นฐานของความขาดแคลน สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหาดเค็ดเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่เปิดทำการสอน สาม ระดับคือ ระดับประถมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีปัญหาครูและบุคลากรทางการศึกษาไม่เพียงพอ และไม่ตรงวิชาเอก ถ้าจะพัฒนาให้ได้ผลการดำเนินงาน ควรพัฒนาแบ่งออกเป็น เจ็ด รูปแบบ ดังนี้ รูปแบบที่ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้แบบรวมชั้นเรียน และบางสาระ ประกอบด้วยการจัดการเรียนรู้แบบคละชั้น ซึ่งโรงเรียนสามารถปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน รูปแบบที่ สอง การบูรณาการหลักสูตร เป็นการนำความรู้มารวบรวมประมวลผลไว้ในหน่วยเดียวกัน สำหรับโรงเรียนที่มีครูไม่ครบชั้น และมีความจำเป็นจะต้องพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาที่เป็นอยู่ รวมทั้งการนำหลักสูตรไปใช้ให้เกิดผลตามต้องการรูปแบบที่ สาม ความร่วมมือจากชุมชน เพื่อแก้ปัญหาที่สำคัญและเร่งด่วนในเรื่องการขาดแคลนครู งบประมาณไม่เพียงพอและขาดสื่อเทคโนโลยี โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา องค์กรท้องถิ่น เครือข่ายสถานศึกษา ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย รูปแบบที่ สี่ การใช้ ไอ ซี ที เข้ามาพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนด้วย ดี แอล ที วี รูปแบบที่ ห้า รูปแบบโรงเรียนเครือข่าย รูปแบบที่ หก การผสมผสานด้วยวิธีการหลากหลาย โดยเป็นการผสมผสานรูปแบบหลายๆ รูปแบบเข้าด้วยกัน รูปแบบที่ เจ็ด การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ เป็นรูปแบบที่มีผู้บริหาร ใช้ความรู้ ความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยวิสัยทัศน์ และเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง มีความเป็นประชาธิปไตย ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นที่ยอมรับทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ตลอดจนมุ่งมั่นสร้างเครือข่ายการทำงาน โดยใช้หลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา มีการขับเคลื่อนงานตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่าน เขตหนึ่ง โดยโรงเรียนบ้านหาดเค็ดได้ขับเคลื่อนนโยบาย โดยยึดหลักการพัฒนาที่ยั่งยืน น่านหนึ่งเป็นหนึ่ง ก้าวล้ำคุณภาพ ปีทองแห่งการยกระดับการศึกษา เพื่อมุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนคิดเลขเป็นอ่านออกเขียนได้ ปลอดภัยทุกคน